มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ วันนี้พบกันกับไอรี่แล้วนะคะ Oilly Lifestyle Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาซื้อคอหมูย่างกันค่ะ ชิ้นละ10 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนฟังไม่ผิดเลย ในชิ้นละ10 บาทก็จะเป็นคอหมูย่างแล้วก็ไส้ย่างนะคะ ไส้ย่างก็คือชิ้นละ10 บาทเหมือนกัน แล้วก็ คอหมูย่างก็10 บาทเหมือนกัน แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มอร่อยๆให้ด้วยนะคะ นี่เนาะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดดีๆอยุธยาโรจนะนะคะ ตลาดนัดนี้ของกินเยอะมากๆเลยนะคะไอรี่มาทีไรก็ไม่พลาดเลยนะคะ ได้ของอร่อยกลับไปตลอดเลยเนาะ ชิ้นละ10 บาทก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนาะชิ้นก็ถือว่าโอเคอยู่ราคาไม่แพงนะคะ10 บาทเนี่ย ถือว่าหายากมากๆเลยเนาะ แล้วก็ ไม่ค่อยจะมีขายแล้วด้วยเนาะราคา10 บาทนะคะ อันนี้ชิ้นละ10 บาทไม่ได้ชั่งเป็นขีดหรือเป็นกิโลนะคะ ขายเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นละ10 บาท ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่า เป็นอะไรที่แบบราคาถูกแล้วก็น่ากินมากๆเลยนะคะ จะเอาไปทำเป็นกับข้าวกับแกล้มหรือว่าอะไรได้หมดเลย นี่เห็นไหมคะ ชิ้นถือว่าโอเคเลยนะคะ10 บาทนะคะ ชิ้นถือว่าไม่เล็กมากเลยราคา10 บาทหายากนะคะ10 บาทน้ำจิ้มมะขามอร่อยแซ่บๆเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นกับแกล้มได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็จะมีไส้ย่างให้เราด้วยนะคะ ตลาดนัดนี้ของกินเยอะนะคะ ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวก็แวะมาได้นะคะ ตลาดนัดดีๆ ขายทั้งเช้าและเย็นนะคะ ตอนเช้าก็จะเป็นพวกอาหารส่วนมากนะคะ ตอนเย็นก็จะเป็นอาหารของกินแล้วก็เสื้อผ้ากิฟต์ช็อปต่างๆ มีทุกอย่างเลยนะคะ เป็นตลาดที่ของกินเยอะที่สุดเลย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ อันนี้ไส้ย่างก็10 บาทเหมือนกันนะคะ10 บาทจะมีแค่2อย่างนะคะ ก็คือไส้ย่างกับคอหมูย่างเท่านั้นนะคะ รับรองไม่ผิดหวังเลยนะคะ ของอร่อยของถูกต้องตลาดนัดนี้เลยนะคะ วันนี้เอลี่มาช่วงเย็นนะคะ หลังเลิกงานก็เลยแวะมาเดินตลาดเล่นนะคะ หาอะไรกินเนาะนี่นะคะ น่ากินมากๆเลย ยังไงก็แวะมาอุดหนุนแม่ค้ากันได้นะคะ สร้างรายได้อย่างดีเลยนะคะ เห็นราคา 10 บาทอย่างนี้รายได้ต่อวันของแม่ค้าไม่ธรรมดาเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Oilly Lifestyle Review ขอบพระคุณมากเลยนะคะที่รับชมและติดตามขอบคุณค่ะ
ก่อนจ้า
เรา
ดูแล้วดูแล้ว
วางไว้นั่นแหละจัด
รวมกันได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้
ได้จ้ะ กี่ชิ้นแล้วเนี่ย
เลือกก่อนจ้า
อันนี้สับเนาะ
ค่ะ
เอารถอะไรมามีรถมาเอารถตรงมา ไม่ไป บอกเขาเลย คือข้าวตรงไหนแล้ว
เท่าไหร่
เดี๋ยวจะออก